สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ก็ อยู่กับสาวเอิญดัมซิ่งอีกเช่นเคยวันนี้คุณแต่งตัวอะไรของคุณแบบเนี้ยมันแนวไหนเวอร์ชั่นไหน
กันแดดกันแดด
ฮะแรปเตอร์เหรอ <laughs> อันนี้อยู่กับ ไมโครซูมิโตโมนะครับกับอ่า
อือฮึ
เจ้าของชื่ออะไรนะเสียอะไรนะ
เอ่อเสียปิ๊กเสียปิ๊ก
เสียปิ๊ก ไม่ใช่เสียเป๊กเหรอ
ปิ๊ก
วันละเป๊กสองเป๊ก <laughs> เนี่ยครับซูมิโตโมยามเช้านะฮะกำลังจะ เริ่มต้นทำงานนะฮะคนขับแมคโครอู้งานวันนี้ไปนอนกับสาวมา ทีมงานนี้เป็นไงฮะ เสียปิ๊กเสียปิ๊กรอไหม
ดี ฮะ
<laughs> เสียเสียปิ๊กอ๋อนู่นราตัวอื่นเนี่ยเลย โอ้นี่แย้มยโสธรเนี่ยนี่ <laughs> เออ อ่ะเป็นไงครับวิ่งงานกับเสียปิ๊กเนี่ยอ่าวันวันหนึ่งได้ประมาณกี่เที่ยว
ก็ประมาณสิบเที่ยว
สิบเที่ยว
ถ้ารถไม่เยอะก็สิบสอง
อย่าสนำเถอะไปเทที่ไหนครับ
อ่าในเมือง
ในเมือง ในเมืองไหนครับ
เมืองบุรีรัมย์
อ๋อ ถ้าเมืองมันเมืองนอก <laughs> เอ่อแล้วยังไงสิบเที่ยวนี่ เราได้ยังไง
ก็แค่เที่ยวละสามร้อยจ้ะ
เที่ยวละสามร้อย สามร้อยนี่คือ
เหลือเหลือเที่ยวละสามร้อย
เหลือ แล้วค่าน้ำมันล่ะ
ก็ วันหนึ่งก็ประมาณพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ประมาณนั้นแหละพันหนึ่งพันนิด
อ๋อถ้าถ้าสิบเที่ยวก็ได้เท่าไหร่
ๆก็สามพันไง
สามพันหัก
มันก็จะเหลืออยู่ประมาณสองพัน
สองพันว้าวอย่าสนามเด้อ
สองพัน
เออ สองพันนี่ โอเคไหม
โอเค
เอ อ ส่งงวดรถเดือนเท่าไหร่
เดือนละเก้าพัน
<laughs> เออ เออ สู้ต่อไปครับพี่น้อง นี่ก็ แมคโครกำลังเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันอะไรเนาะแต่เท่านี้ น้ำมันเครื่อง
น้ำมัน น้ำมันเฟือง เอ๊ะน้ำมันอะไร
คงมีเฟืองไหมเนี่ย
<laughs>
เนี่ยครับรถมารอคิวแล้วครับรถสาวอื่นก็อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวก็ จะ ลงไป อ่ะยังไงฝากพี่น้องติดตาม ช่อง YouTube
ฝากกดติดตามช่อง เอ่อเจอร์อีสานดัมซิ่งด้วยนะคะ
แค่นี้เหรอพูดเยอะๆหน่อยว่า เออ
<laughs> พูดไม่เป็นเขิน
ให้แต่คนพูดให้เนาะ
เขินเขิน
คุณไปเอารองเท้าดอกเห็ดมาจากไหนนี่ อยู่ตามป่าตามเขานะ
กันกันน้ำท่วม
ถ้าตะกระเจาะเนิกโด เออ อันนี้อยู่ที่ที่ไหนครับ
<laughs> เอ่อโคก
โคกอะไรครับ
เขาเรียกว่าแถวๆไม่รู้อ่ะเขาเรียกโคกอะไร
ไม่รู้เลยจะรู้ไหมเนี่ย
โคกอะไรไม่รู้ โคกอยู่ในป่า
<laughs> เออป่าก็อยู่ในโคกเลย
มีดอกกระเจียวด้วย
<laughs> เจียวใหญ่ไหม
กระเจียวไม่ใหญ่หรอก
เจียวหรือกระจู <laughs> เออ
<laughs>
อยากขับแมคโครไหม ฮะ
มันเล็กเกินไป
อย่า
หัวเข้าไปก็เล่นเที่ยละ
โอ้ จังปันหิ้งเนาะ เดี๋ยวให้ที่ป้อยช้อนหน่อย ที่ป้อยรับสอน สาวขับแมคโครไหมนี่
ตอนไม่เป็นอ่ะ
สอนไม่เป็น <laughs> เออ นี่ครับ
เดี๋ยวตามติด
ทิดป้อยแห่ง เมืองบุรีรัมย์นะครับใครไม่รู้จักก็ไม่รู้จักหรอกครับผมยังไม่รู้จักเลย <laughs> ลองขยับรถไหมนี่
รถสมบูรณ์เลย
เข้าไปก่อนเลย
อ๋อโอเคเอา แมคโครกำลังออกไปทำการแล้วครับผม เป็นไงครับวันนี้ เต็มที่แล้ว เมื่อคืนกินน้ำเมื่อคืนกี่ดอก <laughs> เออ เจอมุกนี้แล้วไปไม่ถูกอะชิดปอย อ่ะเดี๋ยวขยับรถลงไป มาแล้วครับอันนี้ก็ ทีมงานก็รอนะครับที่จะทำ นี่จะเข้าเที่ยวแรกใช่ไหมนี่
ใช่
อย่า อ่ะโอเคยิ้มหน่อย จุ๊บหน่อย อ่ะขอฟังเสียงท่อหน่อย เออเสียงอะไรอยู่ข้างหน้าวะอยู่อยู่อยู่ มา ออกออก ลงมาเลย อันนี้เที่ยวแรกนะครับ โอ้ เนี่ยครับลงสู่สนามครับผม Crazy Bus Thailand ร้อยยี่สิบห้านะครับ ซูมิโตโม่นะคันนี้ทำงานแบบ คล่องแคล่วนะฮะกำลังพอดีเลย อันนี้สายขาวนะครับ <laughs> เออ สายขาว มิซูบิชิครับผม ฟูโซ อ่ะ เนี่ยครับรถก็ยังเดิมๆนะฮะมาจากอู่ยังไงก็อยู่งั้นนะ <laughs> มีเพิ่มเติมก็คือท่อไอเสียของเขาเนี่ยฮะ หม้อก๋วยเตี๋ยวสี่ใบครับพี่น้อง วันนี้เห็นว่าไปส่งในเมืองครับ ในเมืองระยะทางเนี่ยอยู่ที่ แปดกิโล ไปกลับก็ สิบหกโลฮะโอ้โห เดี๋ยวพามาทำความรู้จักกันหน่อย อ้าวสวัสดีครับ อ้าวไปไหนแล้ว <laughs> เออเจอแดด เออ เดี๋ยวค่อยโลหน้าในรถก็ได้ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับผม นี่คือการทำงานของซูมิโตโม่ครับผมคันนี้หนึ่งสองห้านะครับบอกว่าทำงาน คล่องแคล่วว่องไวนะฮะ ทำมัดทำแมงกันเลยทีเดียว เป็นไงฮะแมคโครเต็มยัง เรียบร้อยครับส่งสัญญาณ เนี่ยฮะบรรทุกแต่พอดีรถไม่พังครับพี่น้อง ออกแล้วครับสาวอื่นฮะ เนี่ยครับต่อไปก็เป็นคิวของฟูโซ่สายขาวนะครับ ทีมงานเสียปิ๊กครับผม เคยบ้านใหม่ครับ อ่าท่านใดอยากจะ ขุดสระถมที่ถมดินนะครับ งานเล็กงานใหญ่ติดต่อเสียปิ๊กได้ครับผม เคยบ้านใหม่นะฮะตำบลสำแวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ